สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผมแอดมิน Poon Siemen กับในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ อ่าวันนี้ก็มีตู้ใหม่เพิ่มเข้ามานะ ก็น่าจะเป็นเอ่อเกลด้าฮาโลวีน เราก็เข้าไปดูกันดีกว่า เพราะปกติเวลามีตัวละครใหม่อะ ทางญี่ปุ่น เอ่อไม่ถึงทางเกมเนี่ย เขาจะมีประกาศชิน character หรือ new character นั่นแหละ อ่า ชินคาแรตาโชกัง
ハロウィンの宴を始めましょう。
เกลด้าได้ boost ไอ้นี่นะ Guild War สิบสี่วันเลยเหรอ Nightmare Fever เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ Nightmare for you <laughs> Nightmare for you เหรอ โอ้โห ชื่อท่าแม่งเป็นลางเลย อ่ะ เรามาดูความสามารถกันดีกว่า อ่า โจมตีเป้าเดียว โจมตีแปดร้อยหกสิบเลยเหรอ ก็สูงใช้ได้ ถ้าอีกฝ่ายมีแต้ม เอ่อ อันนี้ไม่แน่ใจว่าต่ำกว่าหกหรือว่ามากกว่าหกนะ ก็ เขาบอกว่าจะสแปมอีกเอ้ถ้าไม่ตายได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะหนึ่ง turn ส่วน อีกอันนึงบอกว่าถ้า ถ้าแต้มของอีกฝ่ายมีมากกว่าหกเนี่ย เออจะลบแต้มธาตุของอีกฝ่ายไปสองแต้มนะ แล้วก็จะเพิ่มแต้มธาตุเรา แต้มธาตุเราทุกธาตุสองแต้ม ก็ดูเหมือนจะดีนะ แต่เป้าเดี่ยวไง ถ้าเป้าเดี่ยวใน Guild War มันออกจะ ถ้าสมมุติฆ่าตัวแรกตาย แล้วตัวที่สองตายด้วยก็คงจะคุ้มแหละ อ่ะ เรามาดูท่าอื่นดีกว่า Ghost Hellfire ก็ ดูแฟร์วะ อ่ะ เอาเป็นว่ามันเป็นเวทไฟอ่ะ เอ่อ แต่ธาตุลมไม่ใช่เหรอวะ อันนี้ อันนี้เป็นสถานะอะไรวะ อ่า เผาไหม้ปะ เพราะว่าไอ้เกลด้าน่าจะเป็นพวกแบบ ติดเผาไหม้ซะส่วนใหญ่อะ อ่ะ เรามาดู skill buff ที่ของ skill buff หากินของ Elementor ดีกว่า skill นี้เป็นลูกปีกนะ ก็จะออกตัวก่อนเป็นคนแรก buff เอ่อ แต้มธาตุสอง turn ให้ทุกคนนะ แล้วก็ ให้ทุกคนอยู่ในสถานะ เอ่อ อะไรของแม่มดเนี่ย คำอวยพรของแม่มดเหรอ สอง turn มันคืออีหยังวะ อันนี้งงจริง อ่า เผาไหม้เหมือนกัน โอเค ถ้าถ้าเป็นปกติอ่ะคือตีแล้วได้แต้มธาตุเพิ่มอีกสองแต้ม มั้งอ่ะ อันนี้ก็สองแต้มเหมือนกันแต่เพิ่มสถานะผิดปกติมาด้วย ขอดูก่อนมันเป็นสายอะไรนะ ความเร็ว ความเร็วเจ็ดสิบเอ้ยเจ็ดร้อยห้าก็สูงใช้ได้ ก็ยังเป็นเลโอห้าดาวเหมือนเดิมนะ โซดีอาร์ยังเป็นเลโอห้าดาวเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นร่างรอเนี่ย อ่า ทางขวามันคิหรือเปล่าวะสาย สายสีดำนี่คิหรือเปล่าจำไม่ได้แฮะ อันส่วนอันซ้ายเป็นสายสถานะป่ะเดี๋ยวค่อยไปดูอีกที อ่า อันนี้มันได้บูตแต้ม Guild War ไงก็คือ ก็คือเวลาเราชนะเราจะได้เหรียญ Guild War มากขึ้น นะ ก็จะประมาณนี้แหละ เราก็ต้องดูว่าตู้เขาหมดวันไหนนะเดี๋ยวไปดูให้ Happy Halloween ด้วยนะตู้ เกลด้าถ้าจำไม่ผิด จะเป็นตู้แบบ Step Up กาชา นะ อ่านี่ไง Step Up กาชา ก็เอาง่ายๆถ้าคุณมี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เพชร คุณได้แน่นอนหนึ่งตัว ถ้าคุณโชคดีก็คุณอาจจะได้มากกว่าสองอ่ะแต่ ผมขอเตือนนะใครดวงซวยนี่ผมดวงซวยมาแล้ว ในตู้จักรพรรดิโรซาลินเนี่ยแบบ ได้ตัวเดียวก็เคยมาแล้วอะ ถ้าถ้าคุณจะได้สองตัวจริงๆนะเตรียมไว้เลยสองหมื่นเจ็ดพันเออ อันนี้ยังไม่ได้กดเลย double chance อันนี้ใช้ตั๋วได้นะตั๋วสองปี อ่า อันนี้ได้ตั๋วห้าดาวมาซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายว่าตั๋วห้าดาวเนี่ย เอ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ <laughs> อันนี้อ่า การันตีห้าดาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่โอกาสได้ตัวละครมีตัวเก่าปนๆด้วยคือ โทโทเนโตะธาตุดิน แอสเลียธาตุดินนะ เกด้าธาตุไฟเมลเดอร์ธาตุลมวินดิสธาตุลม โลเกีย ไอโลเกียเนี่ยไม่ต้องเอามาแล้วนะฉันตันไปแล้ว อ่าล็อกซานล็อกซานยังกูสตาฟไม่เอา จีเซลเอามาเหอะโอดิฟก็ได้ ฟารี่ยังไม่มี อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสเตล่าร่างไหนนะ โอ้ร่างเก่าโอเคสเตล่าร่างเก่า แจสป้า ร่างเก่าโรซาลีนร่างเก่าอนามารีก็ ก็คนเก่าแหละ ลีเซ่ โอเมด เอ๊ะ เออ ถูกละ เมธาตุลม แล้วก็อาเบยูผมได้มาแล้ว ถ้าได้ซ้ำก็โอเค เอามาปลด โทโทเนโต อี เอ็กซ์ ผมมีอยู่แล้ว ถ้าได้มาก็ เอามาปลดแล้วกัน สเตล่า อี เอ็กซ์ ไม่ต้อง เต็มแล้ว วินดิส เอ่อ ครบไปแล้ว แต่ยังไม่เต็มช่องนะ แอทเลียขาดตัวเดียว ผมจะเต็มทั้งแปดช่องแล้ว แจสป้า แจสป้า มีสองตัวแล้ว นาเดียยังไม่มี อ่า นิโคลีเซ่ ชานัน เฮอร์มิต้า มิน วานเนซ่า ชานัน โอ้ คือ คือมีตัวใหม่แค่กี่ตัวเองวะ <laughs> เดี๋ยวนับก่อน อ่า ตัวใหม่ก็มี จีเซล โอดี ฟารี่ สามตัว อ่ะ แล้วก็พวก อี เอ็กซ์ อีก เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบเอ็ด ตัว สิบเอ็ด ตัว ยังไม่มีไอ้นี่นะ ไม่มีโคเอ โคเอ กับ เอ่อ เมลวี่นะ จริงๆ สองตัวนั้นก็ไม่ได้เป็นสตาร์เฟสนะ อ่ะ เรามาสุ่มกันดีกว่า ถ้าได้ฟารี่ผมก็โอเค ไม่ก็นาเดียก็ได้ จีเซลก็ดี อันนี้มันการันตีอยู่แล้วไม่ต้องลุ้น ฮะ สเต อันนี้ขนาดการันตีสเตล่าไม่มา สงสัยได้ตัวซ้ำไม่ก็ตัวเก่า อ่ะ ตัวเก่า นี่แหละ นี่แหละดวงของผมล่ะ เกลือใช้ได้ เค็มซะไม่เมีย มีอะไรอีกไหม ดูก่อน อืม ไม่มีแหละ อ่ะ เราวันนี้เรามาเปิดตู้นี้ดีกว่า คิดว่าจะผมจะได้ไหม ห้าดาวสักตัวหนึ่ง อ่า ตู้นี้เดี๋ยวผมขอดูเลกาชาก่อนนะ ก็ยังเหมือนเดิม ไม่เอาลูเซอร์นะ ลูเซอร์ฉันมีเก้าตัวแล้ว ไม่ต้องการตัวที่สิบ มาทูอีกก็ได้นะ คีเมนก็ดี ยังขาดอีกตัวหนึ่งปลด กิลเบิร์ตไม่มี สเตล่าเด็ก ก็ยังได้อยู่ เกลด้าฮาโลวีน โปโปน่าก็ได้นะ ลิซ่ามีแล้ว จีเซล ยังไม่มี ยังไม่มีตัว เอลวิง เอลวิงไม่ต้องก็ได้ เอลวิงนี่แทบไม่ต้องปลดช่องก็เก่งแล้วนะ ฟารี่ ฟารี่ก็ยังไม่มี โอดีฟ ขออีกตัวหนึ่งแล้วกัน แล้วก็เมนซาร่า เต็มไปสายหนึ่งหรือยังวะ ไม่ค่อยได้ใช้นานแล้ว เทเทอร์ไม่เอา เจเน่ เจเน่ไม่ต้องก็ได้ ซิปมูน ซิปมูนหรือจิตมูนก็ อืม ยังขายตัว อ่ะ มีประมาณนี้แหละ ตัวนี้มันจะมีสตาร์เฟสอะ แต่โอกาสได้ต่ำมากๆ โอกาสได้ห้าดาวสองเปอร์อะ อ่ะ เรามากดซะ สิบใบแล้วกันนะ ใบแรก อ่า ไม่ได้นะครับ ได้เลเชล เลเชลลูกน้องของไอ้นี่โซละ อ่า สามดาวอีกแล้ว อ่ะ มาแล้ว นี่ก็ลูกน้องโซละ อ่า สามดาวอีกแล้ว มันโอกาสได้ยากอ่ะ โอ้ ดับอาวุธสามดาว แทบจะขายทิ้ง เพราะอาวุธที่มันมีพลังพิเศษหรือว่าความสามารถพิเศษอ่ะ มันส่วนใหญ่สี่ดาวขึ้นไป อ่า สามดาวอีกแล้วโว้ย จะได้ไหมเนี่ย โอ้ย ไม่ได้จริงอะ เลเชลอีกรอบ อ่า สงสัยได้ฟาร์มเด็กขายดาวอีกรอบนึง อืม โอ้ สามดาวรัวๆเลย อ้าย ตัวละครเต็ม เอาไปขายก่อน
今日は誰を鍛えるの？
จริงๆขายสี่ดาวก่อนก็ได้ ให้สามดาวไปเลยแล้วกัน อ่า อันนี้สี่ดาว ห้าดาวไม่ต้อง เอาประมาณนี้แล้วกัน
しっかり鍛えて
ไม่น่าจะเกินกว่านี้
みんなで強くなろうね。
ตอนนี้เราถึงเท่าไหร่แล้ว โอ้ย สามดาว มันจะมีสี่ดาวสักครั้งไหมเนี่ย ตัวอะไรวะ ไม่เห็นไม่ชัด อ๋อ คาริน ใบที่เก้านะฮะ โอ้ มาแล้ว สเตล่าไม่มานะ ก็น่าจะสี่ดาว โอ้ ซิมโบสี่ดาว ใบสุดท้ายนะครับ ผมว่าไม่ได้หรอกห้าดาวเนี่ย น่ะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้จริงๆต้องดูว่าตู้มันหมดวันไหนนะ วันที่สิบเอ็ด เอ้ย วันที่สิบเดือนสิบเอ็ดเลยเหรอ ก็แสดงว่าหลินซีจะมาวันที่สิบเดือนหน้าเลย โอ้ สองอาทิตย์ ประมาณสองอาทิตย์ อืม คือสงสัยแค่ว่ามัน มันจะมี skill อื่นบ้างไหมไง เพราะว่า เพราะว่าผมไม่รู้แต่ละสายไง แต่ละสายเนี่ยมันจะมี skill เพิ่มมา อย่างเช่นอย่าง จักรพรรดิโรซาลินเนี่ย ไอ้ท่าเคาน์เตอร์ ถ้าเป็น ถ้าเป็นสายสีขาวมันจะเพิ่ม defense เพิ่มพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ไง แต่ถ้าเป็นฝาสายไอ้ Chaos หรือสีดำอ่ะ มันจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งตี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเอาเข้าเข้าทีมไง แต่ ผมไม่รู้ว่าไอ้เกลด้าฮาโลวีนแต่ละสายเนี่ยมันจะมี buff อะไรแบบนั้นไหม ต้องรอ ต้องรอใครได้ซะก่อน หรือไม่ก็ดูดูเพื่อนเอา ตอนนี้ quest มีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูก่อน น่าจะเป็น memorial อันใหม่
さあ、新たなる戦いへ。
memorial อันใหม่ผมก็ลงไปแล้ว มันมีให้ยืมเว้ย ถ้ายืมลองเล่นดูก็รู้ เอ๊ะ ลืมไปว่ามัน เนื้อเรื่องมันไม่ค่อยมีอะไรนี่หว่า เนื้อเรื่องไม่มีสู้ลืมไป ถ้าเป็นของเวอร์ชั่นแรกๆมันจะมีให้สู้ทดลองใช้ ไม่ต้อง อ่า เอาไงดีนะ ตอนนี้ quest quest เอโคลอกเกมเนี่ยมันปลดล็อกแล้วนะ หน้าที่สาม เนี่ย ปลดล็อกแล้ว ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับ arena นะ ก็รายละเอียดอยู่ในกลุ่มแล้วก็ไปดูกันได้นะ แล้วก็สัปดาห์นี้ทางญี่ปุ่นเนี่ยเป็น arena เอส พี นะ ก็ถ้าให้ผมอธิบายเนี่ย มันก็คือ arena ธาตุอะ arena ที่ boost ธาตุอะก็คือ เนี่ย อย่างอันเนี้ยมันจะเป็น arena ที่จะได้แต้มเพิ่มขึ้นถ้าคุณใช้ทีมที่มีแต่ธาตุลม ก็จะได้คะแนนมากขึ้น ถามว่า arena นี้มีไว้ทำอะไรก็มันจะเป็น arena แบบเพิ่มคะแนนเยอะๆเพื่อเพื่อให้ได้ ranking สูงๆไง และและถ้าคุณได้ ranking สูงๆเนี่ย คุณจะได้รางวัลเป็นอาวุธ symbol หกดาว limited limited แบบจำกัดอ่ะ ก็คือมีน้อยคนถึงจะมี ซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะได้หรอกนะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาแข่งขันกันสูง เนี่ย เป็นธนู ก็ถ้าที่หนึ่งเนี่ยจะได้เลยธนูเลเวลห้า แล้วก็เอา อ๋อใช้ชาร์ปมาอัพได้อยู่ โอเค ต้องอันดับอย่างต่ำคือหนึ่งพันเนาะ ไม่เคยถึงอ่ะธนูมีแยกเป็นสองอันด้วยนะ ถ้าเป็นอัน อันที่มีคำว่าไออัน อัน อันซ้ายเนี่ยมันจะดีกว่า เพิ่มโอกาสติดเหรอ แล้วก็ แล้วก็เพิ่ม damage อีกยี่สิบสามสิบ ก็ถือว่าโหดใช้ได้ ถือว่าโหดใช้ได้อยู่นะก็แพทในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือมีเกลด้าฮาโลวีนนะ ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกว่าเกลด้าฮาโลวีนเนี่ย เขาเป็นตัวละคร limited ตามเทศกาล และเป็น Elementor ห้าดาวธาตุลมตัวแรกของเกมเลยตอนนี้ แต่คิดว่าในอนาคตอาจจะมีเพิ่ม แต่ยังไม่รู้ว่าใครจะมานะถ้าวันที่สิบเดือนสิบเอ็ดเนี่ย หรือวันที่สิบพฤศจิกายนน่ะ น่าจะเป็นหลินซีแหละ ก็ผมก็จะรอกดตู้หลินซีนะ เพราะว่าผมอยากได้ตัวนั้นมากกว่า ก็รายละเอียดต่างๆของแพทวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ก็จะ ขอจบการ รีวิวแพ็คฮาโลวีน แพทมันก็เป็นแพทครบรอบเกมสองปีเนาะ แล้วก็เหมือนเหมือนกึ่งกึ่งฮาโลวีนด้วย อ่ะ ไปก่อนนะครับ ขอคุณขอขอบคุณนะครับ ไปละ อ่า อันนี้เป็นช่วงแถมนะครับ จริงๆกะจะเก็บเพชรไว้ตู้หลินซีนะ แต่ว่า คลิปไปคลิปมาเนี่ย เอเลเมนเตอร์มันหายากนะ ก็ ผมจะลองกดสักพันห้าก่อน ถ้าไม่ได้ก็พอครับ จะได้ไหมนะ อืม โอ้โห เฮ้ย
届け、この想い。
เอ้า ห้าดาว ตัวอะไรวะ หน้าตู้ไหม ต้องมาลุ้นอะไรแบบนี้เนี่ยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ยัง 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 ยังอีก อู้ ผมได้มาแล้ว ได้มาหนึ่งตัวก็พอแล้ว
トリックオアトリート、ごきげんよう。
อ่ะ ผมพอใจแล้วหนึ่งตัว ส่วนเรื่องอีกตัวค่อยว่ากันนะ ก็ ก็ถือว่าโอเคแหละ
あら、どうしたの？ゴーストでも見たような顔をして。ハロウィンですもの。それくらい不思議じゃないわ。
เอ่อ เมื่อกี้ผมไปหาข้อมูลมานะ ว่า ไอ้คำอวยพรของแม่มดเนี่ย เห็น เห็นฝรั่งเขาแปลมาประมาณว่า อ่า แป๊บนึงนะ ออกก่อน เดี๋ยวซวย คือบัฟของแม่มดเนี่ย ความ คำอวยของ คำอวยพรของแม่มดเนี่ย คือมันจะบัฟให้ทุกคนในตี้ใช่ไหม และถ้าทุกคนไปตีมอนน่ะ เห็นเขาบอกว่า แต้มท่าของอีกฝ่ายมันจะลดด้วย ก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะมีบทบาทในกิลด์วอร์นะ ก็ลองนึกสภาพเอานะ ก็ ถ้าสมมติว่าตี้ของผมเนี่ย อ่ะ อ่ะ ตี้ ตี้ทีมสีขาวก็ได้ ของผมมีลูเซอร์ แล้วก็มี โปโปลิน มี มีอะไรแบบเนี้ย ก็ ก็น่าจะนึกสภาพออกเนาะ ก็คือ ผม ยังไงผมก็โจมตีด้วยธาตุลมเป็นหลักอยู่แล้วอะ แล้ว แล้วถ้าโจมตีไปแต้มท่าอีกฝ่ายลดก็จะทำให้ตาหน้าของอีกฝ่ายเนี่ยใช้ skill ไม่ได้นะ ถ้าแต้มท่าไม่ถึง แต่ แต่มันก็เหมือนไม่โอเคนะ อาจจะมีประโยชน์ในเฉพาะ Guild War แหละ เพราะเฉพาะ Guild War เนี่ยแต้มท่ามันไม่ได้เริ่มต้น boost เหมือน arena ไง แต่อันนี้มันจะ พึ่ง bug คงเป็นหลักใช่ไหม ก็ ก็คือมันเหมาะกับ ทีมที่ เน้นแบบกลยุทธ์มากกว่า ก็อย่างน้อยผมได้มาหนึ่งตัวก็โอเคแล้ว ผมคงไม่ล่าอีกตัว เพราะว่า ประสบการณ์ เอ้ย ผมยังจำได้เลยไอการสุ่มร้อยตัว ตอนนั้นมันไม่ได้มี step up กาชาไง ก็เลยคิดว่า เออ ถ้าเราสุ่มอีกทีเนี่ย กลัวมันจะไปถึง กลัวจะไปถึงไอ ไอตัวการันตีอ่ะ ไม่ไหวนะ ถ้าเราจะเอาเพื่อการันตีอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยคิดอีกที ขอเก็บเพชรที่เหลือไว้ตู้ลินซีดีกว่านะ ก็ขอจบการสุ่มกาชาแถมๆให้แล้วกันนะ ไปละ ขอบคุณนะครับ